อ่ะเรามาทวนอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะไปสู่อันดับที่หนึ่งนะครับลูกสาวตลกสุดสวยครับเริ่มจากอันดับสิบก่อนเลยครับน้องทอฟฟี่นะครับลูกสาวคุณเทพโพงาม
อันดับที่เก้านะคะน้องเอ็มนะคะลูกสาวพี่หม่ำค่ะ
มาอันดับที่แปดนะครับน้องแตงกวาลูกสาวพี่โน้ตเชิญยิ้ม
อันดับที่เจ็ดนะคะน้องแอมลูกสาวนักกล้วยเชิญยิ้ม
มาอันดับที่หกนะครับน้องเฟิร์นนะครับลูกพี่ลง
ใช่อันดับที่ห้านะคะน้องโบลูกพี่ถั่วและ
สวยมาก
ค่ะ
มาอันดับที่สี่นะครับน้องนีน่าลูกพี่แตน
ค่ะ
นี่สวยเลยนะ
สวยสุดเลยคนนี้อันดับที่สามนะคะน้องบีมน้องเบลลูกอดีค่ะ
มาอันดับที่สองนะครับน้องไอซ์ลูกนักคอมชวนชื่น
อ้าวล่ะค่ะถึงเวลาที่เราจะมาลุ้นกันแล้ว ลูกสาวตลกสุดสวยอันดับที่หนึ่ง ได้แก่
ขอโหวตให้ยาย่าหญิงครับเพราะเป็นลูกของดาราตลกที่สวยครับ
คุณแม่เขาก็เป็นตลกอยู่แล้วถูกไหมคะสวยทั้งคู่ด้วย
เขาอะคือสวยก็มีการพัฒนาการในเรื่องของความสวยของเขาอะคือสวยมาก
ให้หญิงรัฐาซึ่งเป็นลูกของแม่น้อยครับสวยทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
น้องหญิงรัฐาลูกสาวพี่น้อยโพงาม
ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าลูกตลกยุคแรกๆ
ยุคแรกเหมือนกันอันนี้รุ่นพี่สุด
ที่ คือฮะ
นี่รุ่นพี่สุด
รุ่นพี่เลยเราคุ้นเคยน้องหญิงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าเป็นลูกสาวของแม่น้อย
ใช่ค่ะ
นะครับอยู่ในวงการก็เป็นสิบปีแล้วนะ
ก็นานแล้วนะออกอันนี้ออกอัลบั้มตั้งแต่ชุดแรกเลยชื่อชุดยาย่าหญิงที่เราเรียกเขาว่ายาย่าหญิงยาย่าหญิงอ่ะอ่าตั้งแต่ปีสองห้าสี่สองอ่ะคุณ
โอ้โหสี่สอง
กี่ปีแล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็
ตั้งแต่เด็กๆเลย
ปี
ใช่แล้วค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็เออเหมือนแบบจะเป็นศิลปินอยู่กับเออค่ายนั้นอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็หายไป
ค่ายทางอโศก
อ่าแล้วก็หาย
หายไปไหน
ไป
หายไปไหน
หายไปไหนไม่รู้
เล่นละครหรือเปล่า
ก็คือก็อาจจะมีกรุบกริบแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นเปรี้ยงป้างจนอยู่อยู่มาวันหนึ่ง
กลับมาใหม่
เปรี้ยงเลย
เปรี้ยงเลย
คราวนี้ฉุดไม่อยู่เลย
กลับมารู้สึกว่าที่ที่เนี่ยที่เราคุ้นเคยภาพนี้ก็คือจันดารา
ใช่แล้ว
นะครับโอ้กลับมาเที่ยวนี้เปลี่ยนลุคเลย
เปลี่ยนลุคเลย
เป็นภาพน้องหญิงที่เราคุ้นเคยมาแต่ก่อนนี่ไม่มีอีกเลย
ไม่มีแล้วค่ะ
เปลี่ยนเป็นแนวเป็นเรียกเซ็กซี่
ใช่แล้วแล้วก็ go inter ไปเล่นภาพยนตร์นะคะต่างประเทศไม่พอนะคะมีผลงานล่าสุดด้วยเรื่องดาวเกี้ยวเดือนนี่ไงนี่ไงดาวเกี้ยวเดือน
ดาวเกี้ยวเดือนที่อ๋อที่ตอนแรกบอกช่องสามยังงดงดออกอากาศ
ที่เขาจะไม่จะไม่ on air
อ๋อที่ที่ที่
สุดท้ายเขา on air นะ
อ๋อดาราที่ที่เป็นข่าว อ๋อที่ที่ที่พอไปเป็นข่าวปั๊บแล้วแล้วก็เกิดเรื่องราวกระแสกระแสสังคมท้อก็เลยจะ cancel เรื่องนี้ไป
ไม่ไม่ cancel เล่นเล่นเหมือนเดิมฉายเหมือนเดิมฉายดาวเกี้ยวเดือนนะคะมีกำหนดฉายเหมือนเดิมน้องหญิงเล่นด้วยนะคะ
กลับมาเหมือนฉายเหมือนเดิม แต่จะว่าไปแล้วภาพน้องหญิงอีกอีกมุมหนึ่งที่เรารู้จักก็คือเขาเป็นลูกสาวที่กตัญญูมากๆนะ
มาก
แม่น้อยนี่ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้มีหนี้สินมากมายน้องหญิงก็ทำงานปลดหนี้ให้คุณแม่หมดเลย
ๆใช่ค่ะ ทำงานปลดหนี้จริงๆดิฉันว่านี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะของการที่เราเป็นเด็กกตัญญูนะคะ
ครับนี่ก็
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่อะแหละแต่พอกตัญญูปุ๊บเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
อืม ครับแล้วก็สวยวันสวยคืน
อยากให้เป็นตัวอย่างของเด็กๆหลายๆคนนะคะ
นะครับอย่างน้องหญิงรัฐา
ใช่แล้วค่ะ
ก็ยินดีด้วยนะครับลูกสาวตลกสุดสวยนะครับน้องหญิงรัฐาครับ ถ้าไม่อยากพลาดการจัดอันดับเด็ดๆนะครับในรายการดาราวาไรตี้โพลแบบนี้นะครับแล้วก็คอนเทนต์ดีๆของทางช่อง Star Max ครับซึ่งมีอยู่อีกเพียบเลยรีบกดปุ่มเลยครับ Subscribe ด้านล่างนี้ครับแล้วก็มาติดตามความเคลื่อนไหวได้ในทันทีเลยครับกดเลยสิครับกดเลยรับรองมีเรื่องฮาเรื่องเมาส์ไปมันๆในแต่ละวันอย่าช้าครับกดสิครับกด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  อี